ใช่ครับปีหน้าจะมีโปรเจกต์สองเรื่องด้วยกันก็เรื่องมีละครสองทุ่มครึ่งช่องวันเรื่องหนึ่งคือชื่อเรื่องว่าบนพระจันทร์มีกระต่ายก็จะเล่นกับพี่ก้าวสุภัสรานะครับผมเล่นเป็นบาร์โฮสเรื่องนั้นแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งจะเป็น วันดี Original เป็นซีรีส์แปดตอนของวันดีจะมีการเปิดตัวจริงๆอีกทีในตอนเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า แล้วเล่นเป็นบาร์เทนเดอร์แล้วก็เล่นกับนักแสดงอีกหลายท่านเลยมีพี่ปรางด้วยเลดี้ปรางมีพี่ชาคิดพี่ป้องอีกครับผม
แล้วเนี่ย character ว้าวของเนี่ย เราทำ research ยังไงบ้าง
ก็ก็จริงๆเรื่องนี้ยังไม่ได้เริ่มถ่ายกันเลยครับถ่ายแค่ teaser แต่ว่า ก็ก็ยากอยู่เราก็ต้องไปสถานที่จริงๆด้วยเพื่อจะได้เห็นว่าเขาทำงานกันยังไงแล้วก็ทำไมเขาถึงมาทำคิดอะไรกันอยู่อะไรเงี้ยมันก็ต้อง research เยอะเหมือนกันครับผม
แล้วแบบการโชว์เสน่ห์การอะไรเงี้ยของเรามันยากไหมเราว่าไอ้เราถนัดอยู่แล้วหรือเปล่า
ไม่ มันคือต้องต้อง take care มากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ทำงานก็คือทำงานจริงๆอะไรเงี้ยก็เป็นคนที่เขาจ้างไปดูแลก็คือดูแลอะไร feel นั้นมากกว่า
แล้วชื่อเรื่องอะคะชื่อเรื่อง
บนพระจันทร์มีกระต่าย มันเหมือนกับว่า ถ้าเราถามว่าบนพระจันทร์มีกระต่ายไหมคนก็คงบอกว่าไม่มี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 หรอกแต่ว่า ถ้าเราสักเราหรือว่าเขาเชื่ออย่างนั้นน่ะถ้าเราเชื่อมันมีไปด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็จะมีมันมันมันหมายถึงปาฏิหาริย์อะไรเงี้ยครับ
ก็มาอีกเรื่องนึงอ่ะเห็นที่อยู่ใน teaser นี่คืออ่ะก็แซ่บอยู่นะ
ใช่ใช่เรื่องนั้นก็แซ่บอยู่ครับปีหน้าแซ่บทั้งปีเรื่องนั้น เออแซ่บทั้งปีครับน่าจะเป็นเรื่องแบบว่าเป็นเพลย์บอยเรื่องนั้นวันดีจะเป็นเพลย์บอยหน่อยแบบว่า เคยศรัทธาในความรักมากๆแล้วก็ถูกทำลายทิ้งไปแล้วเขาก็ไม่ให้ค่าความรักอีกเลยอะไรเงี้ย กลัวความรักไปเลย คนละสไตล์เลยใช่ใช่
แต่แค่พูดมานิดเดียวนะเป็นตัวอย่างเลยแค่ขับ
ใช่ใช่ใช่ว้าวอยู่ครับรอดูเดือนกุมภาพันธ์นี้เขาจะเปิดตัวจริงๆ
อันนี้เริ่มถ่ายหรือยัง
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อ่ะอันนี้ปีใหม่นะใกล้ปีใหม่แล้วอวยพรปีใหม่ให้
โอเคครับผมได้ครับผมปีใหม่ปีนี้นะครับใครที่มีแผนจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากทำอะไรใหม่ๆก็ขอให้ทำสำเร็จในปีหน้าครับผม Happy New Year ครับ